มาเล่นน้องกระต่ายตู้นี้กันดีกว่าค่ะ นี่ เล็งให้เข้าท่ากดงับจังหวะสองให้ทันนะคะ อ้าว แวบเดียวหายไปหมดแล้ว เหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เล็ง งับ โอ้โห สะดุ้งเลยเป็นไง ไปค่ะ ถุงข้างๆนั่นก็จะเป็นผีแม่ชีที่ไปเล่นมาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ อ่ะ มาเล่นพวงกุญแจกันต่อ ขาหมุนขวานิดนึงน่าจะเข้าแพมเพิร์สพอดีนะคะ นี่ อ้าว เหมือนจะเจอตู้ที่ใช่แล้วสิ งั้นก็ลุยต่อไปยาวๆเลยค่ะ ให้คุณพนักงานมาเติมเพิ่มดีกว่า อ่ะ เล่นต่อเลย ตัวนี้เหมือนจะเริ่มดื้อๆแล้วนะ งั้นมาลองตัวนี้ก็ได้ อ่ะ บทจะมาก็มาดื้อๆ คลิปหน้ายังอยู่กันที่ร้านนี้แต่จะเล่นตัวไหนต่อติดตามชมกันนะคะ